บอกว่า ตอนเนี้ยที่นุกธนดลเนี่ยเพื่อนผมเนี่ย ดังอยู่สมมุติว่าตอนเนี้ยเขาดังแล้วแหละเขาดังเลยแหละ สมมุติอยู่ในระดับเนี้ย พี่น้องเชื่อว่าสีดังขึ้นอีก อาจจะเป็นผลงาน ต่างๆของเขา เพลงอาจสิ100 ล้านหลังจากนี้ หรือ งานละครหรืออะไรก็แล้วแต่ อะไรที่เพื่อนมันอยากจะทำ จะเข้ามาแล้วก็จะทำได้ดีด้วย มันสิมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาหลังจากนี้ครับอีหลีครับ จริงๆเพราะว่า บารมีของการบวชเนี่ย ใช่อยู่ครับว่าการที่เราบวชมันไม่ได้บวชแค่เพื่อที่จะ อยากให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น แต่มันคือการบวชทดแทนบุญคุณของพ่อของแม่นะครับ แต่ด้วยอานิสงส์ของการบวชจริงๆอ่ะ มันยิ่งใหญ่มากเลยนะผมเชื่อแบบนั้นเลยเพราะว่าอะไร ก่อนหน้านี้ชีวิตผมดูแบบ ท่อนกระแท่นตกแตกตกแตกมากนะครับ แต่พอบวชแค่นั้นแหละนะครับชีวิตมันพลิกเลยนะชีวิตมันพลิกแบบ เฮ้ย ชีวิตดีขึ้น ตรงนี้นั่นนะครับนั่นแหละ ก็จนได้มีเจ็บสังฟ้านั่นแหละครับนั่นแหละบวชนั่นแหละ นะครับหลังจากนั้นก็เฮ็ดเพลงกับปังไว้เพลงนี้แหละ <laughs> นะครับ